สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็จะไปตีแพ็ครายวันนะโอเค มีลีกเข้ามานะครับ เป็นเจ้าตัว โอเค เป็นเจ้าไลโทแนกนะครับตัวนี้พี่ยังไม่มีด้วยโอเคศุกร์นี้เข้าเลยลีกนี้ของรางวัลอย่างอื่นก็ธรรมดาธรรมดานะครับโอเค เจอกันวันศุกร์ เดี๋ยวเราไปตีแพ็ครายวันกันดีกว่านะก็จะมีแพ็คนี้เลย ใช้เวลา4วันกว่านะครับ เป็นแพ็ค Spring Begins นะเฮ้ยของรางวัลก็ถือว่าใช้ได้นะครับมีตัว Legendary ระดับ2มาให้สุ่มด้วย โอเคอันที่3ก็เป็นไดโนเสาร์ด้วยนะ ใช้ได้แพ็คนี้ นะครับเดี๋ยวเข้าไปตีกันเลยดีกว่า5รอบ คู่ต่อสู้ก็เก่งประมาณ แพ็ค Clash of Titan นะเท่าที่ดู อาจจะเก่งน้อยกว่าแพ็ค Clash of Titan นิดนึงเอาตัวแรกนี่เลย ตัวที่2ก็พี่ใหญ่อินโดละกัน ตัวที่3ก็ เจ้าดิเมโทคานัส โอเค ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเราใช้ตัวกินเนื้อไม่แพ้ทางเขาเลย เดี๋ยวเราก็ขอชาร์จก่อน ตอนนี้เขา2แต้มนะครับ เปลี่ยนตัวไหม ตีมา1เข้าเรานิดหน่อย เดี๋ยวก็ขอป้องกันแล้วก็ชาร์จไว้หน่อยเนาะ สะสมแต้มให้ได้มากๆตอนนี้เขายังคงมี2แต้มอยู่ แล้วก็ตีมา2แต้มหมดนะ เราก็ ชาร์จหมดเลยละกัน ตอนนี้เขา3แต้ม เปลี่ยนตัวแล้วนะทีนี้เอาอินโดมินัสเล็กเจน1นะครับ แล้วก็ตีมา2แต้ม เขาแต้มหมดนะ พี่ใหญ่อินโดแรปเตอร์เราลงสนามไปจัดการ เลือดเนื้อเชื้อไขอินโดมินัสเล็กเลย แล้วก็ป้องกัน2ก็พอแล้วก็ชาร์จไป2แต้มไป นอนซะ ตัวที่2มี4เปลี่ยนตัวเหลือ3แล้วตีไหม ตีมา3เลยเข้าเราแค่1เอาอย่างนี้พี่ใหญ่อินโดแรปเตอร์ก็ตัวเดียว จัดการได้หมดเลยนะ แล้วก็ป้องกัน ชาร์จไป2แต้ม ไป นอนซะ ตัวสุดท้าย ลงมาอีกรอบหนึ่งเจ้าเคนโต มี4ไม่ตี ไม่ต้องถึงมือดีเมโทคานัสเลยนะจัดการเลย8แต้มไป เข้า6ไปกระโดด ฟาบ ฟาบเรียบร้อยรอบแรกชนะไปนะครับสำหรับแพ็ค Spring Begins นะครับ ได้ DNA ม่วง30เองครับ ไปต่อรอบที่2กินพืช2ตัวงี้ก็ชิวเลยดิ เราก็ใช้กินเนื้อลงไปแท้งก่อนเอากินเนื้อตัวไหนดี เอาโคมาสไปนัทเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็พี่ใหญ่1ตัวก็พอรอบนี้ แล้วก็ตัวที่3เอาสไปโนทาซูคัสละกันเนาะ โอเครอบ2น่าจะชิลกว่ารอบแรกนะครับเพราะว่ากินเนื้อกินพืช2ตัว เราก็ชาร์จก่อนเลย ตอนนี้เขา4แต้ม เจ้านาซึโตะ เปลี่ยนตัว เหลือ1แล้วตีไหม ไม่ตี ไม่ตีเราขอป้องกันแล้วก็ชาร์จ ขอป้องกัน1นะครับเขายังคงมี2แต้มอยู่ ไม่ทำอะไร โอเคเราก็ขอชาร์จ4เลย เขาป้องกัน1เอาไปชาร์จ1กลายเป็น4แต้มนะ ตียัง ตีมา4แล้วนะครับแต้มหมด โอเคนอน พี่ใหญ่อินโดแรปเตอร์ ลงมา จัดเขาแค่2แต้มก็พอ ป้องกันชาร์จไป2แต้มไปนอนซะ ดูซิพี่ใหญ่จะเก็บได้หมดไหมเนี่ย ของเขามี4แต้ม โอ้ไม่ตีนะ อ่ะเดี๋ยวเราเสี่ยงตีเลยแล้วกัน แล้วก็ชาร์จไป เข้า2ไปนอน เจ้ากิก้าไคโล มี6ตีไหมเนี่ยน่าจะตีนะ อ้าวตีมาแค่3อย่างนี้ก็พี่ใหญ่ก็เก็บได้เลย โอเค8แต้มท่าไม้ตาย เข้า5ไปกระโดด ฟาบ ฟาบเรียบร้อย ชิลมากนะครับรอบที่2ชนะไปแล้ว ได้ DNA ม่วงมาอีก30ครับไปต่อรอบที่3แล้ว กินพืช2ตัวอีกแล้ว เอา นี่เลยละ นี่ เอาเจ้าเมเทียเนี่ยแหละนะครับ เมเทียเลือดใช้ได้อยู่ แล้วก็พี่ใหญ่ลง1ตัว แล้วก็ เหมือนเดิมสไปโนทาซูคัสมา รอบนี้ก็น่าจะชิวๆเหมือนรอบที่2นะครับ เราขอชาร์จก่อนเลย ของเขา2แต้ม เปลี่ยนตัวนะ เอาเจ้าดิเมโทคานัสมาแล้วตีมา1ยางเรายังไม่นอน เราก็ขอป้องกัน2ชาร์จ1 2แต้มนี้ ตีมาแค่1นะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสละชีวิตละ ก็ขอชาร์จ4เต็มที่เลย เขาป้องกัน1เขายังคงมี3แต้มอยู่ตีมาให้หมด3มา โอเคตีมา3นะ แต้มหมด พี่ใหญ่อินโดแรปเตอร์ลงมาจัดการ ดิเมโทคานัส2แต้ม ป้องกันชาร์จไป2แต้มไป นอนซะ ตัวที่2เขาเหลือแต่ตัวกินพืชแล้วนะชิวแล้วนะ มี4ตีมา4ด้วยไม่กักอย่างนี้ชอบมาก โอเค เดี๋ยวเราก็จัด2แต้ม ป้องกัน แล้วก็ชาร์จไป2แต้มไป นอนซะ ตัวสุดท้าย เจ้ากิก้า ตีมา2เหลือ2โอเคเดี๋ยวเราก็ จัดท่าไม้ตายสวนคืนไปเลย8แต้ม ไป กระโดด ฟาบ ปับเรียบร้อย ที่ผ่านมา3แพ็คยังชิวๆอยู่เลยนะใช้แค่2ตัวก็เก็บได้หมดแถม พี่ใหญ่อินโดแรปเตอร์ก็ใช้ท่าไม้ตายได้ทุกครั้งด้วยนะ รอบนี้มีกินเนื้อ2ตัว เราก็ใช้บริการครึ่งบกครึ่งน้ำ ก็เอาเจ้า ยอบ แล้วก็ พี่ใหญ่1ตัว แล้วก็ดิเมโทคานัส1ตัว มา ยอบเราก็ขอแท้งอย่างเดียว ของเขา2แต้ม แล้วเปลี่ยนตัวเลยนะ แล้วก็ตีมา1โอเคยังยืนได้อยู่แค่ครึ่งหลอดนะครับเดี๋ยวเราก็ขอ ป้องกันแล้วก็ชาร์จ ไป2แต้มนี้ตีไหม ตีมาแค่1นะ โอเคเราสละชีวิตแล้ว เราก็ขอชาร์จ ที่เหลือโจมตีไป เข้า1แต้มเขาเก็บไปชาร์จ1แต้ม ของเขา เลือดลดไปนิดเดียวเองนะ มี4โจมตีมา4แต้มหมดโอเค พี่ใหญ่อินโด ลงมาจัดการ2แต้มก็พอ ป้องกัน ต้อง3นะเนี่ย ชาร์จไป2แต้ม นอนไปซะนะ อินโดมินัสเล็กของเขานะครับ มี4เอ้าตีมาแค่1เดี๋ยวเราโจมตีเลยแล้วกัน ไม่ให้เสียเวลา4แต้ม ชาร์จไป เข้า3นี้เรียบร้อยไปนอน ตัวสุดท้ายของเขานะครับเป็นเจ้าดิเมโทคานัส มี6แล้วตี มา5เหลือ1ดิเมโทคานัสของเราลงสนามมาเผชิญหน้ากันก็จัดเลยครับ7แต้มไป เข้า7ไม่ป้องกันด้วย วิ่งไปกัดสะบัดปับเรียบร้อย ชนะไปนะครับในรอบที่4ก็ยังชิลอยู่นะเอาจริงๆดินเอม่วง30ครับไปต่อรอบสุดท้ายแล้วนะ อ่ะ กินพืชหมดเลยอ่ะ เอาดิเมโทไปแท้งก่อนเลย แล้วก็พี่ใหญ่ นี่แล้วก็สไปโน นี่มารอบนี้น่าจะชิลสุดแล้วแหละ กินพืชหมดเลย เราก็ขอชาร์จก่อน ของเขา2แต้ม แล้ว เปลี่ยนตัว ไม่รู้จะเปลี่ยนทำไม โอเคแล้วก็ขอป้องกันสักหน่อยเนาะ แล้วก็ชาร์จไป ตอนนี้ 3 แต้ม ไม่ทำอะไรเลย โอเคเราก็ขอชาร์จ 4 โจมตี 1 ไป ไม่เข้านะเขาป้องกันไว้ 1 แต่เก็บไปชาร์จเพียบเลยนะเนี่ย ตอนนี้เขามี 5 แต้มแล้ว ดูซิว่า 5 แต้มนี้เขาจะตีไหม ตีมา 5 นะครับ แต้มหมด เราก็นอนนะสิ พี่ใหญ่ อินโดแรปเตอร์ จัด 2 แต้ม ป้องกัน 2 ชาร์จไป 2 แต้มไป นอน ตัวที่ 2 นะครับ เจ้าเคนโท มี 4 ตี เปลี่ยนตัว อ้าว ไม่ทำอะไรด้วย เขามี 3 เราก็โจมตีเลย แล้วก็ชาร์จไป โอเค เข้า 2 แต้มนี้ เรียบร้อยสิครับ ตัวสุดท้าย มี 5 แต้ม ไม่ตีนะครับ เราก็จัดเลย ถ้าไม่ตาย 8 แต้มไป เข้า 7 โอ้โห เมื่อกี้เขาเก็บไปชาร์จเพียบเลยนะ ปับ ปับ เรียบร้อย เก็บไปชาร์จก็ไม่ทันนะครับ โอเค ก็ชนะไปทั้ง 5 รอบนะครับ ของการตีแพ็ค Spring Begin เนาะ มาแล้วได้แพ็คเปิดเลย จะได้อะไรบ้าง อาหาร เฮ้ย ได้ตัว Legendary ระดับ 2 โอ้โห ได้พี่โตมา เยี่ยมเลย โอ้โห ขึ้นนิวนะครับ เพราะว่าพี่เอาไปแลกที่ท่าเรือมาเนาะ ตอนนั้นเอาไปแลกเจ้าบัมปี้มา แต้ม Clash of Titan ตอนนี้ 8 แต้มนะครับ ดีเลยได้พี่โตมาตอนนี้พี่ยังไม่มีเลยสักตัวนะ เพราะว่าเอาไปแลกที่ท่าเรือ รับ DNA ส้ม ก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการตีแพ็ค Spring Begin นะครับ ก็ถือว่าเป็นแพ็คที่ไม่ยากเท่าไหร่นะตอนแรกนึกว่าจะยากพอๆกับแพ็ค Clash of Titan นะ ปรากฏว่าง่ายกว่าเยอะเลย แถมแจกตัวค่อนข้างจะดีด้วยนะ ตัว Legendary ระดับ 2 เลยนะ น้องๆใครที่อยากจะได้นะครับ ก็แนะนำมาให้ตีแพ็คนี้นะ มีเวลาให้ตีประมาณ 4 วันกว่าๆ น่าจะ 5 วันแหละนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ